ครับสวัสดีครับ อันนี้ เป็นแบบเสาเข้าประตูโอ้ยสวยงามถอดแบบแล้วสวยงามสวยงามครับ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้เขาแบบข้างบนแล้ว ทำไปเรื่อยๆ คาดว่ามื้อนี้สิตั้งแบบตัวนี้อีก เออแข็งแรงมากแข็งแรงมาก สวยครับ สวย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  สวยงาม ว่านถอดแบบ ไปส่งลูกสาวเหรอ มื้อนี้ก็มาต่อแบบตัวนี้ ว่านได้แบบตัวนี้ ไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป ครับ ประตูวัดที่สวยงาม ครับผมอ้วน Channel ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ให้เจริญเจริญอายุวัณโณสุขังพลังให้มีความสุขโชคดีโชคดีถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ โชคดีทุกคนให้จบลงคลิปนี้จบลงแค่นี้สวัสดีครับ